สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ร้านโฮเฮงแทรกเตอร์สาขา1ค่ะ 0990694600 ค่ะ เซลล์อ้อมค่ะ วันนี้นะคะมาอัปเดตนะคะไลฟ์สดให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ สวัสดีนะคะแฟน YouTube ทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาลูกค้ามาชมนะคะ สินค้ามือสองนะคะ เป็นแทรกเตอร์คูโบต้ามือสองขายสดขายผ่อนรับลูกค้า ยื่นกู้ธกสทั่วไทยนะคะสำหรับร้านตั้งอยู่ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เริ่มจากคันแรกเลยค่ะลูกค้า คันนี้นะคะ MU 4902 ตัว B ค่ะลูกค้า เป็นรถปีจดทะเบียน 2566 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 655,000 บาทนะคะ วางดาวอยู่ที่ 80,000 ค่ะสำหรับคันนี้รถสวยๆ พร้อมใช้งานเลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมมาได้ค่ะ คันถัดมาเลยค่ะลูกค้า คันนี้นะคะ MU 4902 ตัว B เหมือนกันค่ะลูกค้า แต่เป็นรถปี 65 ค่ะลูกค้าใช้งานอยู่ที่นะคะ 800 กว่าชั่วโมงนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 610,000 บาทค่ะ วางดาวนะคะอยู่ที่ 55,000 บาทค่ะสำหรับคันนี้เลย รถสวยๆ พร้อมใช้งานค่ะ ทุกคันเลยสำหรับคันถัดมานะคะ คันนี้จะเป็น MU 57 นะคะ 02 ตัว B ค่ะลูกค้า คันนี้เป็นรถปีจดทะเบียน 2566 ค่ะ ลูกค้าใช้งานอยู่ที่ 823 ชั่วโมงค่ะ รถสวยพร้อมใช้งานนะคะ วางดาวอยู่ที่ 40,000 บาทนะคะ ราคาสดอยู่ที่ 720,000 นะคะ ใบมีดดานีหน้าตัวรถและผ่านพรวนค่ะ ลูกค้ารถสวยๆ พร้อมใช้งานนะคะสำหรับคันถัดไปค่ะลูกค้า MU นะคะ MU 7040 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถปีจดทะเบียน 2,500 นะคะ 66 ค่ะ 437 ชั่วโมงค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 870,000นะคะ วางดาวอยู่ที่ 245,000 บาทค่ะนะคะ วางดาวอยู่ที่ 245,000 บาทค่ะ รถสวยพร้อมใช้งานแน่นอนนะคะ ลูกค้ารถสวยๆเลย เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ฝั่งนะคะ ถัดไปค่ะ สำหรับนะคะคันนี้นะคะลูกค้า L5018 ตัว Special ค่ะลูกค้าเป็นรถปีจดทะเบียน 2566 ค่ะ ใช้งานอยู่ที่ 787 ชั่วโมงค่ะลูกค้าค่ะ ราคาอยู่ที่ 598,000 นะคะ ใบมีดดีหน้าตัวรถและผ่านพวนลูกค้าราคานี้นะคะ สามารถวางดาวอยู่ที่ 95,000 ค่ะนะคะ วางดาวอยู่ที่ 95,000 บาทนะคะ ลูกค้ารถสวยๆพร้อมใช้งานเลยสำหรับคันถัดมาค่ะลูกค้า L5018 ตัว Special เหมือนกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรถปีจดทะเบียน 2566 นะคะ ราคาอยู่ที่ 585,000 บาทค่ะนะคะ 585,000 นะคะสำหรับคันนี้เลย รถสวยๆพร้อมใช้งานค่ะคันถัดมานะคะ L5018 ตัว Special เหมือนกันค่ะลูกค้า เป็นรถปีจดทะเบียน 2506 65 นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ รถสวยๆพร้อมใช้งานเลยลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ สำหรับนะคะคันถัดมาเลย L นะคะ 4018 ตัว Special ค่ะ เป็นรถปีจดทะเบียน 2566 นะคะ 3 คันนี้นะคะ L40 นะคะ เป็นจดทะเบียน 2566 นะคะ ราคาเริ่มดาวน์นะคะอยู่ที่ 50,000 บาท ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์เปิดทุกวันเลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมมาได้นะคะ ลูกค้า